คลิปต้นฉบับจาก Tricky Zilla แล้วขอบอกหน่อยนะครับว่าผมจะไม่พากย์ตามที่มันพูด ผมจะพากย์ในแบบของผมเอง เพราะผมแปลภาษาอังกฤษไม่ออก
2 ชั่วโมงต่อมาหลังจากการต่อสู้ครั้งที่แล้ว
ตอนนี้เราต้องการกำลังเสริม กำลังเสริมงั้นเหรอไอ้คอมพิวเตอร์นั่นได้รับความเสียหายหรือยังตอนนี้มันไม่ได้รับความเสียหายอะไรเลยเฮ้ย
ใช่แล้ว
โอ้ What the fuck นี่พวกเขาทั้งสี่คนจะสู้ไหวเหรอโง่ๆเฮ้ย พวกเขาตายแล้วไอ้โง่ให้เกียรติเพื่อนหน่อยสิ เฮ้ยมันต้องตายเลเซอร์รอด้วย เพื่อนเราเละเป็นขี้เลย Come on
เข้ามาเลย คิดว่าชนะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าวไอ้อ่อนเลย ไก่วางหัวเลย อยู่นะข้าไป
ฉันมาช่วยแล้วเพื่อนๆ ฉันคิดว่าฉันจะมาช่วยพวกนายทันและกลับไปเล่นแบบเมื่อก่อน นี่นายเอานี่ไปสิเอาไปแกล้งมันนะเอานี่แมงสาบเฮ้ยเล่นอะไรวะเนี่ยฉันกลัวนะเนี่ย แกต้องชดใช้
ไม่มีมารยาท
ในสิ่งที่แกได้ทำกับเพื่อนของฉัน
ไอ้ตัวบ้านั่นเป็นตัวอะไรวะเฮ้ย ฉันมาว่าเสียงในตัวโลกจะต้องสวม
แกต้องชดใช้ให้กับเพื่อนของฉัน
ฉันคงจะเด็ดหัวแกแล้ว
เข้ามาเลยไอ้แก
แกท้าทายฉันเหรอ
เฮ้ย
เขาเข้ามาใกล้แล้ว สวัสดีครับท่าน ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
แกพร้อมที่โดนฉันหักคอหรือยัง
นี่คุณโอเคไหม เฮ้ยใบเล่พร้อมแล้ววะ อะไรเพื่อนฉัน เป็นไปได้ยังไง สองคนยังไม่ไหว เล่สี่อันก็ได้วะ อยู่สักทีที่วะ นี่แกจะทำอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่นท่านทำเหรอ ตามใจท่านครับเอ้ย
ฉันจะลองไปสู้กับมันดู มันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียวเหรอ เข้ามา
ทำไมท่านต้องบินไปช้าๆด้วยล่ะเบรอ ดีนะที่ฉันรอดที่คุณเลเซอร์แดงๆนั้นช่วยฉันไว้ จริงๆเขาเชื่อเมย์ เฮ้ยมีสติเฮ้ยเฮ้ย อ้าวหายไปงั้นแล้วเหรอ เพื่อนฉันจะรอดไหมนะ
พวกโจร ฉันจะเจอที่ไหนไม่แล้ว ปิดหน้ากาก
เฮ้ย คิดว่าฉันจะต่อแขนกลับไม่ได้เหรอ เฮ้ย เข้ามา
ฉันให้ตามคำขอ
เข้ามา
ทำได้ดีมาก ขอบคุณครับท่าน ดิฉันน่าใช่นายหรือเปล่า
และถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใคร
เตะถึงเจ๊เตะถึงเจ๊เตะถึงเจ๊ปาปาบาราราบารา คุณเท่มากเลยฮะใครอ่ะ
นี่เพื่อนจะทำอะไรก็ทำเลยนะฉันมีเรื่องที่ต้องเคลียร์
โอ้ชิบหายแล้วฉันขอโทษที่เปิดเพลงนี้ โอ้ ฉันขอโทษ
ฉันบอกนายกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเปิดเพลงนี้ เฮ้ยบอกเป็น10 รอบเลย เฮ้ยเท่ดีว่ะท่านี้โอ้ นี่คุณได้นั่งคาเมล่า
โอ้นั่นใคร
อ๋อเป็นนายเองเหรอใช่ครับผมเอง อ๋อเรามาจับมือด้วยกันโอเค
ช่วยฉันออกหน่อยฮะอะไรเหรอ
โอ้นั่นเขาจะทำอะไรนะ
จัดไปสิพี่ใหญ่
ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับฉัน
เอาล่ะถึงเวลาใส่เจ้านี่แล้วสินะ พี่ต้องอดทนหน่อยนะมันจะเจ็บนิดหน่อยอ่ะ ใส่เข้ามาเลย